สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้การเคลื่อนที่ของราคาต่อนะครับในรูปของวงจรขาขึ้น1รอบนะครับ วงจรขาขึ้นเนี่ยเราพูดถึงตัวตลาดที่มันเป็นบูนะครับในลักษณะการเคลื่อนที่ราคาเนี่ยนะครับมีทั้งตลาดขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับถ้าในกรณีที่มันเป็นบูนะฮะ บูก็คือทิศทางขึ้นแบบนี้นะครับบูนี่ก็คือกระทิงเนี่ยนะครับ แล้วก็ในทิศทางลงก็จะมีลงนะครับก็เป็นตลาด bear นะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราอาจจะต้องเรียน ใน bear market นะครับ bear market นะครับ bear ก็แปลว่าหมีนะครับหมีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนฝั่งของขาลงนะครับเพราะว่าเขาชอบตะปบลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ตัว bull เนี่ยก็คือตัวแทนของกระทิงเนี่ยนะครับเราก็เลยเป็นทิศทางขึ้น นะครับในคลิปก่อนหน้านะครับผม นะครับทำคลิปก่อนหน้านะครับการเคลื่อนที่ของ นะครับ เราไปดูที่แฟนเพจเทรดทองนะถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับไปดูที่แฟนเพจเทรดทองแล้วก็ นะครับให้มาดูหมุดปักด้านบนสุดเนี่ยนะครับเลือกตรงเพิ่มเติมนะคลิปก่อนหน้าชื่อ วัฏจักรตามทฤษฎี Elliott Wave นะครับเรามาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีคลิปก่อนหน้าอยู่ถ้าใครยังไม่เคยดูให้ดูที่นี่ก่อนนะแล้วก็ถ้ายังไม่เคยติดตาม YouTube เลยก็ติดตามไว้นะแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมอัปเดตคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับมันจะได้แสดงให้ท่านเห็น นะครับทีนี้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราพูดถึง การเคลื่อนที่ของราคาที่มันเป็นรูปแบบนี้ นะครับมันเป็นวงจรแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นในลักษณะขาขึ้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็นนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็จบไปชุดนึงแล้วก็จะย่อลงมานะครับแล้วก็เด้งแล้วก็ปรับลงมาใหม่ นะครับ ในลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะเราเรียกว่ารอบใหญ่นะครับมันจะมีตัวเลขพวกนี้ใช่ไหมครับตัวเลขพวกนี้ นะครับตัวเลขพวกนี้ผมอธิบายในคลิปที่แล้วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะพูดถึงในลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นตรงนี้ นะครับถ้าเราเข้าใจในการเคลื่อนที่ในรอบเล็กๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในรอบใหญ่เราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับการที่มันจะเคลื่อนที่ไปถึงตรงนี้นะครับมันจะเคลื่อนที่จากภาพเล็กๆไปก่อน นะครับถ้าเราเข้าใจภาพเล็กนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อยอดไปภาพใหญ่ได้สบายๆนะครับถ้างั้นเรามาดูในล่าสุดนะครับวันนี้จะพูดถึง การเคลื่อนที่ของราคาในวงจรขาขึ้น1รอบนะครับเราพูดเป็นรอบนะครับใน1รอบเนี่ยถ้าดูตามรูปเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่นี่ครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นมานะครับผมพูดคำว่าเริ่มต้นแล้วก็ปรับขึ้นมานะครับปรับขึ้นมาเนี่ยชุดที่ขึ้นมาก็คือคลื่น1นะครับความยาวของคลื่นเราดูยังไงนะครับ เราพิจารณาจากจุดเริ่มต้นนะ ตำแหน่งจุดเริ่มต้นตอนนี้คือตามตัวอย่างนะคือ0นะครับ ความยาวคลื่นของคลื่น1เนี่ยก็คือจุดสูงสุดตรงนี้ high นะครับ high 1นะ high 1เนี่ยมันไปทำไว้ประมาณ1924โดยประมาณนะครับ 149.24 นะครับหลังจากนั้น มันมีการย่อลงมาใช่ไหม นะครับลักษณะการย่อเนี่ยเราพิจารณา low นะครับตรงนี้เราเขียน low 2นะ นะครับ low อยู่ที่ 54.53 นะครับ แบบนี้นะครับ การทำ low ที่ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับเขาเรียกว่า low นะพิจารณาจุดต่ำสุดนะครับ ถ้าไม่ทำจุดต่ำสุดต่ำกว่า จุดต่ำสุดที่เขาขึ้นมาก่อนหน้านะก็คือตำแหน่งศูนย์เนี่ย เราเรียกว่าอะไรครับ ยก low ยก low นะ มันก็เลยเป็นตำแหน่งของคลื่น2ความยาวของคลื่น2คือตรงไหนครับ ตั้งแต่เนี่ยนะครับ 149.24 ถึง 54.53 ก็คือความยาวก็คือตรงนี้ เราหักลบกันนะครับ ถ้าเราเอาตัวเครื่องคิดเลขคิดดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงคือเราสามารถที่จะวัดได้เลย เราไม่จำเป็นต้องมากดเครื่องเลขแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าผมอธิบายเป็น concept ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ความยาวของคลื่นหนึ่งก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือ 0 ไป 149.24 ใช่ไหมครับ มันก็คือ 149.24 แหละ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาจาก high 1 มาจน low 2 เนี่ย ความยาวมันก็อยู่ที่ 149 ใช่ไหมกดดูครับ 149.24 ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย 54.53 เนาะนะครับ แสดงว่าความยาวของคลื่น2มันคือ 94.71 นะ ประมาณนี้นะครับ หักลบกันเฉยๆนะทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันมีการปรับราคาขึ้นมานะครับ เห็นไหม ขึ้นมาถึงตรงนี้เลข3เนี่ย อันนี้เป็นคลื่น3คลื่น3เนี่ยไฮ3อยู่นี่นะครับ ผมพูดคำว่าขึ้นนะ เวลาเรามองว่าขึ้นเนี่ยมันจะผ่านไฮเดิมมา ไฮเดิมก่อนหน้าอยู่ที่ไหนครับ ตรงไฮ1เนี่ย 149.24 ใช่ไหมครับ พอเราขึ้นมา เราเรียกว่าขึ้นนะ ขึ้น3เนี่ย ขึ้น3เนี่ยมันทำไฮ3ไปตรง 305.18 ใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อลงมาเห็นไหม ย่อเนี่ย เหตุผลที่บอกว่าย่อเพราะว่ามันยกจุดต่ำสุดขึ้นมาครับ จาก 54.53 ถึง 206.64 เห็นไหม ว่ามันคือการยกโลนะครับ แล้วก็ความยาวคลื่นของคลื่น4เนี่ยนะครับ มันคือตำแหน่ง 305 ลบกับ 206เนี่ย มันก็คือความยาวของคลื่น4นะครับ อันนี้คือการยกโลใช่ไหมนะครับ พอมันย่อมาไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่เขาเรียกว่ายกโล ยกโลนะ ยกโลขึ้นมานะครับ ถ้าเรามองมาทางซ้ายเนี่ย เรามีคำว่ายกไฮด้วยนะครับ ก็คือการทำจุดสูงสุดใหม่เหนือจุดสูงสุดก่อนหน้าก็คือตำแหน่ง 149 นะครับ ขึ้นมา 305 เนี่ยมันคือการยกไฮเนาะมันทำไฮสูงขึ้นนะครับ ยกไฮ นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับก็มีการปรับขึ้นมาตั้งแต่206ถึง456เนี่ย เราพูดคำว่าขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับ แบบนี้คือมันผ่านไฮเดิมมาไงไฮเดิมก็คือตรงนี้305 18ไปถึง 456.33เนี่ยมันก็ยกไฮเหมือนเดิม นะครับก็คือเป็นไฮ5แทน นะครับทีนี้ในลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้มันเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ที่เรียกว่า impulse นะ impulse เนี่ยเราสังเกตว่าหลัง impulse มันจะมีตัวเลขอยู่5 3 5 3 5ใช่ไหมครับ นะครับจริงๆอ่ะความหมายก็คือ มันเป็นรหัสขึ้นที่ไม่บ่งบอกความเป็นเทรนไม่เป็นเทรนนะครับ ภาวะที่มันเป็นเทรนก็คือในตำแหน่งที่มันเป็น ถ้าเราดูตรงนี้นะ จุดเริ่มต้นไปขึ้น1เนี่ยมันเป็นรหัส5ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวผมเขียนใหม่แบบนี้นะครับ ความหมายของ impulse ก็คือชุดนี้แหละขึ้น1ย่อ2ขึ้น3ย่อ4ขึ้น5นะครับในคลื่นย่อยๆเนี่ยตำแหน่งที่ของคลื่น1ตรงนี้ มันคือภาวะที่มันเป็นเลข5นะครับหรือว่าเป็นภาวะที่มันเป็นเทรนด์ความหมายเดียวกันครับตัวนี้ นะครับในตรง remark ตรงนี้ผมอธิบายไว้อยู่นะครับภาวะที่มันเป็นเลข5ถ้าเป็นรหัสขึ้นนะ มันเป็นแนวโน้มที่มันเป็นเทรนด์ชัดเจน นะครับแต่ถ้ามันเป็นเราไปเจอว่าเป็นรหัส3เนี่ยมันจะเป็นชุดพัก นะครับ มันจะเป็นชุดพักก็คือหมายความว่าถ้าเราดูในลักษณะการขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือขึ้นใช่ไหมในลักษณะการย่อเนี่ยอันนี้เป็นรหัส3ผมเขียนตรงนี้เพิ่มเติมนะ ครับ จะเขียนให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ตรงที่มันเป็นเทรนด์นะครับ ถ้าเราพูดเราเขียนเป็นอักษรนะ เราใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยครับจะใช้5หรือว่าจะใช้คำว่าเทรนด์ก็ได้ นะครับมันอยู่ในช่วงของ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปขึ้น1นะครับเหมือนกันก็คือตรงนี้5แล้วก็เทรนด์เหมือนกัน ตรงนี้ก็5เหมือนกัน แล้วก็เทรนด์เหมือนกัน สังเกตว่า ภาวะที่เป็นเลข5เนี่ยนะครับ เลข5เลข5เนี่ยมันอยู่ในคลื่นไหนครับอันนี้อยู่ในคลื่น1ตรงนี้คือคลื่น3ตรงนี้คือคลื่น5นะครับตัวเทรนเหมือนกันนะ1นะครับ1 3แล้วก็5ทีนี้มันจะมีตัวที่เป็นเลข3นะตัวที่เป็นเลข3มันอยู่ในคลื่นไหนครับ เนี่ยตรงนี้ครับอยู่ในคลื่น2เนี่ย นะครับคลื่น2ก็คือเราจะเขียนเลข3นะ แล้วก็มันเป็นภาวะที่ไม่เป็นเทรนเราเรียกว่า correction นะครับเราจะเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็น3ให้เข้าใจว่าความหมายเดียวกัน นะครับและตำแหน่งถัดมาก็คือตรงนี้เห็นไหมมันอยู่ในคลื่น2ตรงนี้ นะครับแล้วก็อยู่อีกตำแหน่งคือคลื่น4ตรงนี้คลื่น4ตรงนี้เหมือนกันมันก็จะเป็นรหัส3 นะครับ แล้วก็ correction เข้าใจแบบนี้นะ มันเป็นรหัสคลื่นนะครับ ถ้าใครเทรดด้วยเว็บต่อไปเราจะเข้าใจว่า ถ้าเราพูดคำว่า 5 3 5 3 5 เนี่ยเป็นมันให้เข้าใจว่ามันคือภาวะที่มันเป็นเทรนนะครับ ตอนนี้เป็นเทรนเป็นเทรนเป็นเทรนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรหัส3ก็คือภาวะที่ไม่เป็นเทรนนะ เป็น correction correction นะครับ ถ้ามันคือการขึ้นมาก่อน ถ้ามันเป็นขาขึ้น ขาหลักมันคือทิศทางขึ้นนี่ทิศทางขึ้นทิศทางขึ้น นะครับ มันจะเป็นเทรนนะครับ แต่ว่าไอ้ฝั่งที่มันย่อเนี่ยมันเป็นชุดพักไง เราเรียกว่า corrective corrective นะครับ ตัว C นะครับ ให้เข้าใจแบบนี้นะทีนี้เรามาดู ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เวลามันขึ้นจบหนึ่งรอบนะครับ เวลาขึ้นจบหนึ่งรอบนะ มันจะมีจุดสิ้นสุดนะครับ เพราะว่าลักษณะของการเคลื่อนที่ที่เป็น impulse เนี่ย มันจะขึ้น 5 คลื่น หลังจากนั้นมันจะพัก นะครับ พอเราพักเนี่ย เราจะพิจารณาตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่ 5 นะครับ มันเป็นจุดที่ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นจุดสิ้นสุดของเทรน นะครับ พอจบสิ้นสุดเนี่ย มันจะพักลงมาลึก พอพักลงมาลึกเนี่ยนะครับ มันจะปรับเป็น อักษรตัวนี้นะคือ A แล้วก็ B แล้วก็ C ใช่ไหม นะครับ จุดเริ่มมันต้องมีจุดเริ่มต้นนะตำแหน่งจุดเริ่มต้นก็คือจุดตำแหน่งเดียวเลยนะครับ กับตำแหน่งที่สิ้นสุด นะครับ ในฝั่งนี้ฝั่งที่เป็น impulse เนี่ยครับ มันสิ้นสุดตรงคลื่น5 ฝั่งชุดถัดมาฝั่งที่เป็น correction แล้วก็เป็นลักษณะคลื่นที่เป็น zigzag เนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นจากตำแหน่งศูนย์ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ถ้ามันเป็น pattern ของ zigzag นะครับ มันจะลงแบบนี้ครับ ลงนะครับ มันจะปรับลงมาก่อนนะ ถ้าปรับลงมาก็คือคลื่น A นะครับ ผมมองเป็นย่อนะ เราพูดคำว่าย่อก่อนนะ นะครับ เวลาเราจะเทียบ นะครับ ซิกแซกเนี่ย เวลาเราเทียบเนี่ยเราจะมีวิธีวัดเทียบอยู่ นะครับ ลักษณะการที่ปรับลงมาแล้วมันยังไม่ทำ low ใหม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะ low ก่อนหน้าอยู่นี่นะศูนย์เลยนะครับ เราอธิบายคำว่าจบรอบอีกทีนะครับ จบรอบคือขึ้น1ย่อ3ขึ้น1ย่อ2ขึ้น3นะครับ เวลาเราจะวัดนะครับ ว่ามันจะทำ low ใหม่ไหมนะครับ อันนี้คือจบไปรอบนึงนะครับ ไอชุดที่ย่อมาเนี่ย มันยังยก low อยู่เลยเห็นไหมนะครับ เราก็จะเลยใช้คำว่าย่อ เพราะว่าพอย่อเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ มันมีคำพูดใหม่นะ ก็คือคำว่าเด้ง เด้งถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rebound การเด้งมันเป็นความหมายนี้ครับ เด้งเนี่ย มันคือการปรับขึ้นที่ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ จุดสูงสุดก่อนหน้าอยู่นี่นะ 4 5 6 นะครับ การที่มันเด้งคือมันเด้งไป มันปรับขึ้นก็จริงจากตรงไหนครับ จาก 287 เด้งขึ้นมานะครับ 387 เนี่ยนะครับ มันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ มันก็จะลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนเรื่อง นะครับเรียกว่า คุณลักษณะของ zigzag ซึ่งมันเป็นประเภทหนึ่งของ correction แบบนี้นะครับใน correction ก็จะมีประเภทเขาย่อยอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนคลิปถัดไปนะครับแต่เบื้องต้นให้ดูจากรูปนี้ก็คือ ถ้าผมอธิบายคำว่าย่อ นะครับคือให้เราเทียบกับ low ก่อนหน้า มันถ้ายังไม่ทำต่ำกว่า low ก่อนหน้าเราเรียกว่าย่อ แล้วไอ้ที่มันเด้งขึ้นไป นะครับมันคือการปรับขึ้นไปแต่ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เราเรียกว่าเด้งนะครับ แล้วการที่มัน เคลื่อนที่ปรับลงมานะครับต่ำกว่า low ก่อนหน้าและแบบนี้เราเรียกว่าลง นะครับสังเกตไหมสองฝั่งนี้ เราจะเรียกแตกต่างกันนิดหน่อย ฝั่งนี้ทำไฮใหม่เราเรียกว่าขึ้น ใช่ไหมครับฝั่งนี้ทำโลใหม่เราเรียกว่าลง นะครับการที่ ฝั่งนี้นะครับ ปรับขึ้นมาไม่ทำไฮใหม่เราเรียกเด้ง นะครับแต่ในฝั่งนี้การพักลงมาที่ไม่ทำโลใหม่เราเรียกย่อนะครับให้เข้าใจแบบนี้นะ ถ้าฟังผมไปเรื่อยๆเนี่ยผมพูดคำว่าเด้งผมพูดคำว่าขึ้นผมพูดคำว่าลงผมพูดคำว่าย่อเนี่ยความหมายประมาณนี้ นะครับทีนี้ในฝั่งนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าหลักคลื่นเนี่ย correction เนี่ยมันเป็น correction เนี่ยรหัสก็เป็น3นะครับเป็นภาวะที่ไม่เป็นเทรนนะครับคือทั้งชุดเนี่ยที่ลงมาเนี่ย A B C เนี่ย มันไม่เป็นเซนก็คือ เป็น correction นะครับแล้วย่อมา C เลยแต่ว่า ในภาพลองๆเนี่ยเวลาเขาลงเนี่ย เขาจะพักลงแบบนี้ก่อนนะครับเขาจะพักลงมาเป็นคลื่น A นะครับ คลื่น A สังเกตว่าถ้าเราพูดถึงimpulse เนี่ยนะครับเราจะพูดเป็นตัวเลขนะ1 2 3 4 5แต่พอมาพูดถึงในลักษณะของ คลื่นที่มันเป็นชุดพักเนี่ยเราจะพูดเป็นอักษร นะครับจะพูดเป็นอักษรเป็น A เป็น B เป็น C นะครับทีนี้เราดูตามผมนะครับจุดเริ่มต้นก็คือตำแหน่งเดียวกันกับจุดที่เขาสิ้นสุดเทรนนะ แล้วก็ สังเกตว่าเขาปรับลงมานะครับตั้งแต่ 456.33 ลงมาทำโลไว้ที่ 287.96 นะความยาวของคลื่น A ก็คือตรงนี้ นะครับเราใช้ 456 ลบกับ 287 ใช่ไหมครับ อันนี้คือความยาวคลื่น A นะแล้วมันย่อลงมา เนี่ยสังเกตว่า ถ้าผมเขียนตรงนี้ว่าเป็นรหัส5เนี่ยไอชุดเนี่ยมันลงมาเป็นเล็กๆก็คือลงเป็นเทรนชัดๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมี detail ย่อยๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเรียนกันในคลิปถัดไปแต่ว่าอันนี้เราดูภาพใหญ่ก่อนนะ มันลงเป็นรหัส5นะถ้ารหัส5มันคือเป็นเทรนนะ ฝั่งนี้มันจะเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเนี่ย นะครับตัวคลื่น B เนี่ย มันจะเป็น correction เสมอๆนะครับ อันนี้เป็นรหัส3เสมอๆนะครับรหัสคลื่นมันก็เลยเป็น อันนี้คือเป็น5มันเป็นเทรนแล้วก็ตรงนี้คือ B เนี่ยคือรหัส3แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็น C ตรงนี้นะครับที่มันทำ low ใหม่ นะครับเด้งขึ้นไป 387.46 แล้วก็ปรับย่อลงมาปรับย่อลงมาเนี่ยทำ low ใหม่ต่ำกว่า287เนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของคลื่น C นะครับคลื่น C ในรูปแบบซิกแซกนะครับซิกแซกเนี่ยมัน pattern มันจะเด้งไม่มากแล้วมันจะลงหลุด low มา นะครับ ซึ่งพอหลุดตรงนี้มา 287 มันก็ลงมาทำโลไว้ตรงนี้นะตามตัวอย่างนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าลง ผมเขียนว่า C นะครับ C รหัส5นะครับ หมายความว่าถ้าเราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ ตรงนี้ก็เป็นเทรนนะครับ ตรงนี้เป็นเทรนตรงนี้ไม่เป็นเทรนเรียก correction นะเราถอยกลับดูนี่ที impulse มันเป็นตรงนี้เป็นเทรนตรงนี้เป็น correction ตรงนี้เป็นเทรนตรงนี้เป็น correction ตรงนี้เป็นเทรนเราจะมองประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีวัดให้ดูว่า เราจะวัดเขายังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ให้ดูวงจรประมาณนี้ก่อนนะครับ ในลักษณะขาขึ้นที่มันเป็น1รอบแบบนี้นะครับ มันเป็นตัวแทนของภาพ ย่อยที่จะไปเป็นต่อชุดในภาพใหญ่ทีนี้คำว่าต่อชุดหมายความว่า ถ้ามันคือการเคลื่อนที่ที่เป็นรอบแบบนี้ครับ 1 2 3 4 5 แล้วมัน correction เป็น A เป็น B เป็น C นะครับ ไอ้ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น1นะครับ เวลามันขึ้น 1 2 3 4 5 มานะครับ มันเป็นภาพที่มันอยู่ในคลื่น1คลื่น3คลื่น5ในภาพใหญ่ ซึ่ง ถ้าเราไปดูตัวอย่าง ก่อนหน้าที่เราเคยอธิบายไปนะครับ เดี๋ยวดูทีนะ ลักษณะเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ย มันเกิดในภาพตรงนี้แหละ เห็นไหม1 3 แล้วก็5นะครับ มันเป็นภาพถ้าเราเข้าใจตรงนั้น เราจะอธิบายภาพตรงนี้ได้ นะครับ1 3 5แล้วก็ มันก็จะมีชุดย่อยตรงนี้เห็นไหมเป็น A เป็น B เป็น C เนี่ยเราจะอธิบายภาพตรงนี้ได้ นะครับถ้างั้น เรากลับไปดูอีกที นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างของวงจรขาขึ้น1รอบนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายดีเทลพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ให้เราดูไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ ในตัวเลขพวกนี้นะครับ ที่บอกว่า เป็นคลื่น1คลื่น3คลื่น5หรือ A รูปแบบที่มันขึ้นเป็น5ขาแบบนี้1 2 3 4 5เนี่ยนะครับ หรือว่า5เวฟเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้น ในรอบใหญ่ที่มันเป็นคลื่นใหญ่ๆ ก็คือคลื่น1คลื่น3คลื่น5คลื่น A นะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราขยายความนะ แต่เขียนให้ดูไปก่อน นะครับ หลังจากนั้น การเคลื่อนที่ที่มันเป็น A เป็น B เป็น C เนี่ย มันจะเกิดในคลื่นใหญ่ที่มันเป็นคลื่น2คลื่น4คลื่น B นะครับ ลักษณะเวลามันขึ้นจบไป1ชุดแบบนี้ นะครับ แล้วมันย่อแบบนี้ลงมา เดี๋ยวมันจะต่อชุดเป็นคลื่นรอบถัดไปอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเข้าใจภาพตรงนี้เราไปต่อเนื่องแบบนี้ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วงจรนะครับ การเคลื่อนที่ราคาในรูปแบบขาขึ้น1รอบในคลิปแรกนะ คลิปถัดมาเราจะมาเรียนรู้วิธีการวัดนะครับ ว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าตรงนี้มันย่อเท่าไหร่เนี่ยเราวัดยังไง เราอยากรู้ว่าตรงนี้มันขึ้นเท่าไหร่เราวัดยังไง ตรงนี้จะย่อ เท่าไหร่วัดยังไงนะ ตรงนี้ขึ้นเท่าไหร่วัดยังไงนะครับสำหรับที่หน้าเรามาต่อกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ